สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นช่องที่นำเสนอเหรียญรูปแบบต่างๆเหรียญพระพุทธเหรียญครูบาอาจารย์ ที่แสดงถึงลวดลายความศรัทธาของ ผู้ที่จัดสร้าง ครูบาอาจารย์ในการเคารพนับถือ ต่างๆนะครับเพื่อเป็น ที่ระลึกเป็นที่พึ่งทางใจนะครับหรือเป็นพุทธบูชาแด่ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับสำหรับวันนี้ก็มีเหรียญ ทั้งสามเหรียญนะครับซึ่งเหรียญแรกเป็นเหรียญ พระครูบุญเฮง จิตสา ทิตสาโรนะครับ วัดอ่าวสีเสียด ตำบลอ่าวสีเสียด อำเภอพนมสารคามนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับสร้างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สิบหก นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เหรียญที่สองก็เป็นเหรียญ พระพุทธชินราชนะครับ ลงยาสีแดงนะครับขอบกระไหลทอง สวยงามนะครับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญที่สามเป็นเหรียญ หลวงพ่อปลอดนะครับ วัด บ้านซุ้งนะครับ ตำบลบ้านซุ้งอำเภอนครหลวงจังหวัด อยุธยานะครับรุ่นพอพานจุดนะครับ สร้างวิหารปลกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดรูปลักษณ์หรือรูปแบบของการออกแบบแต่ละเหรียญดูนะครับว่า แต่ละเหรียญมีความชัดเจนสวยงามอย่างไรบ้างนะครับซึ่งเรามาดูลวดลาย ความมีเสน่ห์ความมีมนต์ขลังนะครับความเข้มขลัง ในแต่ละเหรียญนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ ดูกัน ซูมให้ดูแบบชัดๆไปพร้อมๆกันนะครับ พระครู บุญเฮงนะครับ ถีต สาโรนะครับ ซูมกันให้ดูชัดๆนะครับ ด้านหลังเป็นเป็นยันนะครับเป็นยัน ยันสวยงามมีความเข้มขลังนะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบหกนะครับเลขด้านล่างเป็นเลขอักขระภาษาไทยนะครับพยัญชนะ เลขภาษาไทย มียันเข้มขลังนะครับ ด้านบนก็จะมีฮอนกฮูกนะครับฮอนกฮูก เหรียญพระครู บุญเฮง ทิตะสาโรนะครับ วัดอ่าวสีเสียดตำบลอ่าวสีเสียด อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เหรียญรุ่นแรกของท่าน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สิบหก นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับเหรียญนี้มีความ งดงามนะครับอ่อนช้อย ด้านข้างเหรียญนะครับมีลวดลายที่อ่อนช้อย ลงยาสีแดงนะครับ เข้มขลัง สวยงาม ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ฉลองสารา จินดาประดิษฐ์ สิบสอง เมษา เมษายน สองเก้า นะครับ เป็นพระ ด้านหลังของเหรียญครับ สวยงามสีแดง ลงยาสีแดงสวยสดงดงามนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญต่อไปนะครับ อันนี้เหรียญก็มีรูปลักษณ์ที่ เข้มขลังนะครับมีความเก่า มีเสน่ห์มีมนต์เสน่ห์ ในตัว ด้านล่างเป็น อ่า เป็นปีกนะครับ ด้านข้างมีขอบ หลวงพ่อปลอด วัด บ้าน ซุ่งนะครับตำบลบ้านซุ่งอำเภอนครหลวงจังหวัด พระนครศรีอยุธยา รุ่นพอนะครับ สร้างวิหารปรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ อันนี้ด้านหลัง ของเหรียญ หลวงพ่อปลอด ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ สวยงามอ่อนช้อยนะครับ รุ่นนี้เหรียญเสมา เก่ามีความเก่า ก็ดูกันครบไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญ ทั้งสามเหรียญดูลวดลาย ความสวยงามการลงรายละเอียด อักขระเลขยันต์หรือรูปสันฐานของเหรียญซึ่งแตกต่างกันไป ตามความเชื่อความศรัทธาของ ลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้จัดสร้างนะครับ ซึ่งก็ อยู่ ที่วัตถุประสงค์ของการจัดสร้างเหรียญแต่ละเหรียญแต่ละรุ่น นะครับ ซึ่งทางช่องเสน่ห์พระเหรียญก็จะนำเหรียญรูปแบบต่างๆมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันทุกวันนะครับโดยเน้นให้ดูรูปลักษณ์ของเหรียญเป็นหลักนะครับดูรายละเอียดดู ลวดลายเลขยันต์หรือ สันฐานของเหรียญต่างๆนะครับ